ค่าโง่คดีโฮปเวลล์ หลายคนบอกว่ารัฐทำสัญญาเสียเปรียบบริษัทโฮปเวลล์ แต่ถ้าจะบอกว่าเสียเปรียบต้องเสียเปรียบตรงไหน ในเมื่อเงินลงทุนทั้งหมดเป็นของโฮปเวลล์ 100% และโครงสร้างสัญญาก็ชัดเจนว่าต้องก่อสร้างเสร็จ และเปิดใช้งานได้จริงโฮปเวลล์ถึงจะเริ่มได้เงินลงทุนคืน แต่หากสร้างไม่เสร็จ ไม่มีการเปิดใช้งาน ทุกบาทที่ลงทุนจะกลายเป็นศูนย์ แล้วรัฐเสียเปรียบตรงไหนโฮปเวลล์ต่างหากที่เสียเปรียบ โครงการครอบคลุมระยะทางกว่า 60 กิโลเมตร แบ่งก่อสร้าง 5 ระยะ แต่ในวันลงนามสัญญาบริษัทโฮปเวลล์ต้องจ่ายเงินให้รัฐ 2,850 ล้านบาท ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มงาน แล้วทำไมทำงานมากว่า 7 ปี ไม่มีปัญหา แต่ปีที่ 8 รัฐกลับอ้างว่าบริษัทก่อสร้างล่าช้า แต่ในความเป็นจริงคือ รัฐไม่ส่งมอบพื้นที่ให้กับโฮปเวลล์ รัฐอนุมัติแบบล่าช้า และรัฐทำสัญญาซ้อนกับสัญญาเช่าที่หมดอายุไปแล้ว ต่อมาอนุญาโตตุลาการชี้ชัดว่ารัฐเป็นฝ่ายผิด และให้คืนเงิน 11,888 ล้านบาท แต่มันประกอบด้วย เงินสดที่โฮปเวลล์จ่ายให้รัฐ เงินลงทุนที่มีเอกสารหลักฐานครบว่าลงทุนอะไรไปบ้าง ตัวเลขทั้งหมดตรวจสอบได้ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆโฮปเวลล์หรือรัฐสรุปแล้วใครโง่ มองดีๆจะเห็นโครงสร้างสัญญานี้ ถ้าโฮปเวลล์ทำไม่เสร็จ ทุกอย่างที่ลงทุนหายหมด สุดท้ายแล้วคนที่เสี่ยงและเสียมากที่สุดคือโฮปเวลล์เพราะต้องลงทุนเอง จ่ายเงินประกันเอง และสุดท้ายเจ็บเอง